ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านครับมารู้จักกับอีกร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งครับร้านเขาชื่อว่า So Story at Kingkaew ครับตั้งอยู่ที่ปากซอย Kingkaew สิบเจ็ด นั่นเองนะฮะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่ทุ่มครับเขาครบเครื่องเรื่องทั้งอาหารครับแล้วก็เครื่องดื่ม slow bar และของหวานอีกหลากหลายเลยนะฮะและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือวันนี้ครับก็ต้องยกให้นี่เลยฮะข้าวหน้าเนื้อนั่นเองครับทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นเนื้อร่องซี่โครงไทยเฟรนนะครับตุ๋นสมุนไพรกว่า สิบ ชนิดครับผ่านการซูวีกว่า แปด ชั่วโมงอีกด้วย ผ่านการซูวีเนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะมีความนุ่มแล้วก็ละลายในปากและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมคือที่เขาใส่ตัวสมุนไพรสิบชนิดเข้าไปมันทำให้ตัวเนื้อของเขาเนี่ยมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็พอเข้ากับข้าวแล้วก็น้ำราดของเขาเนี่ยมันลงตัวสุดๆเลยเป็นเมนูที่กินแล้วใจฟูสุดๆไปเลยนะครับเมนูต่อมาครับเป็นพิซซ่าหน้าทัฟเฟิลนั่นเองนะฮะเป็นพิซซ่าอิตาเลียนเลยนะครับเป็นแป้งบางนุ่มสไตล์นาโบเลียนนั่นเองนะ กลิ่นหอมมีความนุ่มเคี้ยวแล้วมันจะมีความหนึบทัฟเฟิลเพจเป็นทัฟเฟิลแบบที่เข้มข้นนะครับนั่นแหละเขาใส่มาได้พอดีมากรสทัฟเฟิลเนี่ยมันเข้ากันกับตัวพิซซ่าตัวแป้งตัวชีสลงตัวดีมากเลยปิดท้ายด้วยนี่เลยครับสปาเกตตี้บอลองเนสนั่นเองนะครับผมนี่ฮะ ตัวบอลองเนสเนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นรสชาติที่มีเอกลักษณ์นะตัวซอสมะเขือเทศที่เป็นสูตรของทางร้านนะมันจะมีความเข้มข้นมีความเปรี้ยวแล้วมีความชัดเจนของตัวมะเขือเทศมากๆเลยเนื้อของเขาเนี่ยที่ใช้เนี่ยปกติจะใช้เป็นเนื้อหมูใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็นเนื้อโคขุนเวลาเคี้ยวเข้าไปก็จะได้ความหนึบแล้วก็ texture เข้าไปเพิ่มเติมของตัวสปาเกตตี้นั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งสปาเกตตี้ที่ดีมากๆเลยนะตัวซอสมะเขือเทศฝากไว้เลยครับร้าน So Story at Kingkaew ครับร้านของเขาเนี่ยก็คือเลยปากซอย Kingkaew สิบเจ็ด มานิดเดียวนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะมีที่จอดรถสะดวกสบายมากๆเลยนะครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องนี่เลยครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยครับนี่อันนี้เป็นชาเขียวมัทฉะตราชาตรามือครับวันนี้เลือกเป็นนี่ฮะมัทฉะนมนั่นเองครับ โหท่านผู้ชมลองชิมกันดูนะรสชาติเนี่ยหอมจริงๆแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยล่ะครับชาเขียวมัทฉะเนี่ยมีทั้งชนิดขวด สี่สิบ กรัมนะครับและชนิดถุง หนึ่งร้อย กรัมนะครับผลิตจากชาเขียวมัทฉะครับที่ทำให้ได้รสชาติชาเขียวที่กลมกล่อมครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหรือทำเมนูของหวานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original ครับแล้วก็สูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House Underscore Official นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท Herbal House และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ครับ TikTok search ว่า Herbal House นะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ